ดวงชะตากำเนิดของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับราศีพิจิกจะเป็นราศีกลางธาตุน้ำครับเป็นราศีที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ท้าทายลิขิตแห่งโชคชะตาเลยก็ว่าได้ครับเนื่องจากว่าราศีพิจิกนะครับเป็นราศีที่อยู่ในภพมรณะของจักรราศีโลกนั่นเองครับและนอกจากนั้นครับชาวราศีพิจิกยังมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวอีกด้วยครับแน่นอนครับว่าดาวอังคารครับคือดาวที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนคือดาวที่ต้องฝ่าฟันแล้วครับยังต้องอยู่ในภพของเรือนมรณะอีกจึงไม่แปลกครับว่าทำไมถึงเรียกว่าราศีพิจิกจึงเป็นผู้ท้าทายลิขิตแห่งโชคชะตานั่นเองครับซึ่งราศีพิจิกนะครับจะมีไพ่ประจำตัวคือไพ่ The Death หรือเป็นไพ่แห่งความตายแทนสัญลักษณ์ของราศีพิจิกนั่นเองครับผมและด้วยอิทธิพลจากภพมรณะนะครับในจักรราศีโลกเป็นจุดที่ราศีพิจิกสถิตอยู่ครับจึงทำให้ชาวราศีพิจิกมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างถือตัวครับจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงและเข้ากับคนอื่นได้ยากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับทำให้ชาวราศีพิจิกนะครับมักจะมีเพื่อนน้อยมีเพื่อนที่แท้ไม่กี่คนเท่านั้นครับเพราะว่าจะเป็นคนชอบเก็บตัวไม่อยากสุงสิงกับใครๆครับเป็นราศีที่ดูนิ่งๆเดาอารมณ์ได้ยากอารมณ์ครับค่อนข้างแปรปรวนได้ง่ายๆเลยก็ว่าได้ครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายและเป็นคนที่สีหน้ามักอมทุกข์อยู่ตลอดเวลาครับซึ่งชาวราศีพิจิกนะครับเหมาะที่จะเป็นที่ปรึกษาไว้ระบายอารมณ์แม้ว่าราศีพิจิกจะไม่ใช่ราศีที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีครับแต่ราศีพิจิกจะเป็นราศีที่เก็บความลับได้ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับไม่ปากโป้งไปบอกใครง่ายๆอย่างแน่นอนจึงทำให้เป็นที่ปรึกษาได้ดีเลยก็ว่าได้ครับนอกจากนั้นครับการที่ราศีพิจิกมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวครับราศีพิจิกจึงจัดได้ว่าเป็นราศีที่ขยันขันแข็งอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับจะเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะและมีความพยายามอย่างแรงกล้าครับราศีพิจิกนะครับสามารถทนแรงกดดันต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับที่สำคัญนะครับอย่าทำให้ชาวราศีพิจิกโกรธนะครับเพราะว่าชาวราศีพิจิกจะพร้อมลุยกล้าเผชิญหน้ากล้าปะทะแบบไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนเลยก็ว่าได้ครับแบบลักษณะที่เรียกว่าสู้ถวายหัวแบบเป็นตายไปข้างหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นเองครับสำหรับการงานของชาวราศีพิจิกนะครับแม้ว่าราศีพิจิกจะมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับในหน้าที่การงานเพราะว่ามีดาวอาทิตย์ที่เรียกได้ว่าเป็นดาวแห่งผู้นำและความสำเร็จเป็นเจ้าเรือนการงานครับแต่เพราะว่าอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูกับอังคารครับซึ่งอังคารครับเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนั่นเองทำให้ครับงานมักจะต้องมีเรื่องให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาครับแม้ว่าครับชาวราศีพิจิกจะได้อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตก็ตามครับแต่ก็ต้องเป็นงานที่ต้องคอยแก้ไขครับหรือว่าจะมีคนคอยอิจฉาและริษยาคอยใส่ร้ายป้ายสีให้ต้องรำคาญใจในเรื่องของการงานอยู่ตลอดอยู่เสมอนั่นเองครับและอีกจุดนะครับที่ชาวราศีพิจิกมักจะผิดหวังคือครับมักจะทะเยอทะยานและคิดการใหญ่แบบดาวอาทิตย์ครับแต่ว่าความหวังมักจะไม่สมหวังครับเพราะว่าอิทธิพลของภพมรณะมักส่งผลในแง่ลบๆอยู่เสมอนั่นเองครับแต่ครับใช่ว่าราศีพิจิกทุกคนจะต้องเจอเหตุการณ์แย่ๆหรือร้ายๆเสมอไปครับเพราะว่าหากใครทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานนำเข้าส่งออกงานติดต่อประสานงานเกี่ยวกับต่างประเทศงานนายหน้างานตัวแทนขายหรือธุรกิจประกันภัยประกันสุขภาพแพทย์พยาบาลธุรกิจเกี่ยวกับการค้าเนื้อสัตว์หรือแม้แต่ งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ทุกประเภทครับก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกประสบความสำเร็จได้อย่างมากมายมากกว่าราศีอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่างานประเภทเหล่านี้คืองานประเภทที่อยู่ในเรือนของมรณะนั่นเองครับแล้วก็เป็นงานประเภทที่อยู่ใน backup เบื้องหลัง ซึ่งต้องบอกได้เลยครับว่าเป็นงานที่เหมาะกับชาวราศีพิจิกอย่างมากๆเลย คือถ้าเกิดใครครับทำงานประเภทเหล่านี้ก็จะส่งผลความสำเร็จให้แก่ชีวิตของชาวราศีพิจิกอย่างมากมายเลยนั่นเองครับสำหรับความรักของชาวราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกเป็นอีกราศีครับที่มีโอกาสได้แฟนหน้าตาดีครับเพราะว่ามีดาวศุกร์เป็นดาวคู่ครองนั่นเองครับแต่ว่าคู่ครองของชาวราศีพิจิกค่อนข้างจะขาดเสน่ห์ครับเพราะว่าครับดาวศุกร์ติดภพวินาศมาด้วยนั่นเองครับทำให้คู่เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเฉยๆลักษณะบุคลิกและนิสัยจะค่อนข้างคล้ายๆกับชาวราศีพิจิกนั่นเองครับทำให้ชีวิตรักของชาวราศีพิจิกจะไม่ค่อยราบรื่นครับคือเป็นแบบความรักไปเรื่อยๆไม่ค่อยมีสีสันแห่งชีวิตรักนั่นเองครับแต่สามารถมีความเข้าอกเข้าใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีครับเพราะว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์ต่างเป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันและกันนั่นเองครับความรักของชาวราศีพิจิกจึงดำเนินไปแบบเรื่อยๆแบบไม่ค่อยมีปัญหาแม้ว่าจะขาดสีสันในชีวิตของคู่ก็ตามครับ